นี่เลยครับมาถึงคู่เอกวันนี้นะครับชกในพิกัดน้ำหนัก126 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือขุนสยามนะครับไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินราชศักดิ์นะครับวันของโอม MBK
นี่ครับเดี๋ยวดูครับว่าเดี๋ยวดูมา สู้ในกันเมื่อไหร่นี่รับประกันความมันดูครับมาจับฮิ้วขึ้นมาขึ้นบนได้จับสวยทั้งคู่ครับตอนนี้
ทั้งคู่นี่ก็ไม่ยอมเข่าเหมือนกันนะครับนักเลงเข่าเหมือนกันครับหน้าห้องนอนแขวนป้ายเหมือนกันรับจ้างตีเข่าวันนี้เข่าไหนจะแน่กว่ากันครับถีบซ้ายนำทางมาครับพยายามจะขยับหารุ่นพี่บ้างนะครับขุนสยามมาราชศักดิ์มีหมัดมีสโอ้โหกระทุ้งเข้าไปขวางมาเสียบป้ายยกมายกมาเสียบ จุกเข้าไปมาแล้วก็ยังไงครับ
เอ๊ะ
โอ้โหนับเลยครับมาโดนไปอะครับ
โอ้ โห เรียบร้อยเลยนะครับ โดนอีกท่าไหนนะครับนี่แหละโอ้โห แอดเลยทีเดียว
นี่ครับ
อ้าว
อันนี้
ดู VAR ก่อนครับ
อ๋อดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ราชศักดิ์ตี ขุนสยาม
โอ้ ถ้าเข่านี้นี่ลำตุเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็ดู คือถ้าดูมุมนี้ก็ดูเหมือนโดนลำตัวนะครับ แต่ว่านักมวยหันหลังอะครับอ่ะ ดูเข่าซ้ายนะครับ คืออันนี้ลำตัวแน่นอนครับอันนี้ลำตัวแน่นอน 100% ครับ อันนี้ลำตัวแต่ว่าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ คือทีนี้เนี่ย ยังโดนไม่เต็ม มันก็ลำตัวนะครับ คือดูลำตัวชัดเจนนะครับดูภาพช้านี่ 100% เลยครับ มัน ชัดเจนนะครับอ่ะมุมนี้นี่อันนี้ลำตัวแน่นอนครับเดี๋ยวดูอีกจึกหนึ่ง แม้แต่จึกนี้มุมนี้กรรมการบังแต่เมื่อสักครู่ก็เห็นชัดเจนนะครับโดนลำตัวครับโดนลำตัวครับขุนสยามชนะน็อกไปนะครับ ภาพช้า มันเห็นชัดแล้วนะครับ เนี่ยครับลำตัวครับขุนสยามเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปครับ
อืม